หากตายลับหลับไม่ตื่นในคืนนี้ จะไม่มีเรื่องอาลัยในสังขาร วางทรัพย์สินภาระล้วนบริวาร ทั้งลูกหลานบ้านนารถ คืนโลกไป ขอต้นทุนบุญกุศลที่สร้างสม พาสู่แดนสุขบรมสว่างไสว มีที่พึ่งหนึ่งเดียวพระรัตนตรัย มีที่ไปคือนิพพานสถานธรรม ตายก่อนตายไม่อาลัยอะไรแล้ว ขอดวงแก้วบุญกุศลดลอุปถัมภ์ นำดวงจิตปิดภพชาติ จบเวรกรรม มรรคจิตนำ นิพพานะปัจจโย